การตัดสินการประกวดของเราได้รับเกียรติจากท่านอินพิพัฒน์นะครับชูปัญญาท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดมุกดาหารครับ ให้เกียรติเป็นประธานกรรมการตัดสินการประกวด และกรรมการตัดสินการประกวดท่านต่อไปครับ นางสาวจิรัชยาเกตคงชื่อเล่นว่าน้องตะวัน สัดส่วน 33 24 36 สูง 178 เซนติเมตรน้ำหนัก 52 กิโลกรัมครับ ขออนุญาตได้เปลี่ยนผู้สนับสนุนผู้เข้าประกวดนะครับขออนุญาต เป็นมุกดาหารแกรนด์โฮเทลนะครับเป็นผู้ส่งเข้าประกวดหมายเลข 1น้องกัญญการคุณโคจร 36 สูง 168 เซนติเมตรน้ำหนัก 52 กิโลกรัมครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดมุกดาหารเป็นผู้ส่งเข้าประกวดครับ ต่อไปครับหมายเลข 6หมายเลข 6ครับ นางสาวน้ำทิพย์จำปาน น้องน้ำ
เธอมีชื่อเล่นว่าน้องจูดี้ค่ะ น้องจูดี้มาในสัดส่วน 34 24 36 ค่ะ น้ำหนักประกวดโดย VS Book Center ค่ะ
ก็ต้องขอบคุณทางผู้ให้การสนับสนุนทุกท่านนะครับที่ได้เอ่ยนามและก็ได้เรียนให้ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้รับทราบจะเห็นชื่อตามป้ายสายสะพายที่ผู้เข้าประกวดมีชื่ออยู่นะครับ และผู้เข้าประกวดหมายเลขต่อไปครับ หมายเลข 10น้องแพตตี้ หมายเลข 10ครับนางสาวพัชรีคุณแก้วน้องแพตตี้12 กิโลกรัม ส่งเข้าประกวดโดยห้างหุ้นส่วนจำกัดศรีบุญเรืองบริการเป็นผู้ส่งเข้าประกวดครับหมายเลข 10
มีชื่อเล่นว่าน้องโบลิ่งนะคะ น้องโบลิ่งมาในสัดส่วน 34 25 36 ค่ะ สูง 170 เซนติเมตร หนัก 53 กิโลกรัมค่ะ โรงแรม River City เป็นผู้ส่งเข้าประกวดค่ะ
มาถึงหมายเลข 11แล้วนะครับท่านผู้มีเกียรติก็ให้กำลังใจไปด้วยให้คะแนนไปในตัวด้วยว่า 1นะครับในรอบ ในนามผู้เข้าประกวดทุกท่านและก็ทางคณะกรรมการจัดการประกวดก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ให้การสนับสนุน นะครับที่
ผู้เข้าประกวดหมายเลข 15 นางสาวอัลดา ปุลาสาค่ะ ชื่อเล่นน้องอัน
มาพรหมชินวงศ์น้องเนยหวาน หนัก 55 กิโลกรัมครับสูง 173 เซนติเมตร สัดส่วน 36 25 37 ได้รับการสนับสนุนจากทางโรงน้ำแข็งเกียรติมุกดาเป็นผู้ส่งเข้าประกวดครับ
สูง 173 เซนติเมตรค่ะ ร้านเฮงอินโดจีนเป็นผู้ส่งเข้า ผู้เข้าประกวดหมายเลข 17 นางสาวลดาวันชัยแสงค่ะ การจานิชานะคะ รัตโน ชื่อเล่นน้องมะปางค่ะ น้องมะปางสูง 173 เซนติเมตรค่ะ น้ำหนัก
สาวงามขยับไปด้านหน้าคนละ1 ก้าวครับ เพื่อความสวยงามโอเคฮะ และเปิดช่องว่างไว้ที่ตรงกลางนิดนึงเพื่อให้สาวงามเปิดตัวหมายเลขต่อไปที่จะออก หน้าแคทวอล์กครับขอบคุณมาก และกับผู้เข้าประกวดหมายเลขต่อไปครับก็คือหมายเลข20หมายเลข20นางสาวฐานิกาจุลพันธ์ครับ เป็นผู้ส่งเข้าประกวดครับ
ผู้เข้าประกวดหมายเลข 21 ค่ะ
ห้างแมคโครมุกดาหารครับเป็นผู้ส่งเข้าประกวด และผู้เข้าประกวดหมายเลขต่อไปครับหมายเลข24หมายเลข24นางสาวพินชพัฒน์เปี่ยมรุ่งหิรันน้องแนน36ห้างหุ้นส่วนจำกัดวิบูลย์เอนจิเนียริ่ง และผู้เข้าประกวดหมายเลขต่อสูง 175 เซนติเมตรครับน้ำหนัก 59 กิโลกรัมโดยร้านเดอะคูนะครับเป็นผู้ส่งเข้าประกวด
นางสาวณัฐพร ดำพลงามค่ะ น้องโดนัท
ให้สาวงามที่ยืนอยู่บนเวทีได้เปลี่ยนอริยบถนะครับให้ร่างกายได้มีการปรับเปลี่ยนกันอยู่ตลอดก็ขออนุญาตเชิญสาวงามตั้งแต่หมายเลข1ถึงหมายเลข7เป็นชุดแรกครับไปที่ด้านหน้าเวทีครับที่2ก็เดินครบนะครับจะเป็นด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้าเวทียืนครบแล้วนะครับให้กรรมการได้ ชมอย่างใกล้ชิดนะครับซึ่งกรรมการเรานั่งอยู่ที่บริเวณทางด้านขวามือของเวทีนะครับ ท่านผู้มีเกียรติมีท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารท่าน
แกนโฮเทลเป็นผู้ส่งเข้าประกวดค่ะ น้องโยเยเป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
มาจากอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดครับ โดยทางร้าน
สาวจิรัชยาเกตคงค่ะ เธอมีชื่อเล่นว่าน้องตะวัน น้องตะวันสัดส่วน 33 24 36 สูง 178 เซนติเมตร หนัก 50
และผู้เข้าประกวดหมายเลขต่อไปครับหมายเลข4นางสาวพิลาพรอนุแสน น้องจูนนะครับ หมายเลข7นะครับ และผู้เข้าประกวดหมายเลขต่อไปครับหมายเลข8
ประกวดหมายเลข9นางสาวสุปริยา 2 กิโลกรัม สูง 169 เซนติเมตร น้องแพตตี้เดินทางมาจากอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามค่ะ
นางสาวสวนีศรีชัยภูมิหมายเลข11น้องโบลิ่งเดินทางมาจากทาง จังหวัดจันทบุรีครับประกวดหมายเลข15อัลดากุลาสาน้องอันครับและผู้เข้าประกวดหมายเลขทาง โรงน้ำแข็งเกียรติมุกดาเป็นผู้ส่งเข้าประกวดครับน้องเนยหวานหมายเลข16เลือกคัดสรรแต่ละชุดเพื่อความเหมาะสมกับรูปร่างใบหน้าและการแต่งกาย ความสามารถพิเศษในตรงนี้ก็ และผู้เข้าประกวดหมายเลขต่อไปครับหมายเลข24
กันมากเลยทีเดียวนะคะซึ่งชุดราตรีที่สวยอยู่แล้วส่งเสริมบวกกับใบหน้าของสาวงามบุคลิกท่าทางการเดินแล้วนะคะยิ่งส่งให้ชุดราตรีนั้นดูสวยงาม
นะครับการเลือกใช้เสื้อผ้าหรือว่า สีสันนั้นก็เหมาะสมกับรูปร่างใบหน้าและก็เครื่องประดับและก็ทรงผมด้วยนะครับ
และแต่ละชุดนะคะก็ต้องใช้ทักษะการเดินที่แตกต่างกันนะคะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของสาวงามแต่ละท่านซึ่งกว่าจะมายืนเด่นยืนสวยแล้วก็สง่าอยู่บนเวทีแห่งนี้ได้นะคะหลายๆท่านเนี่ยอาจจะต้องเตรียมงานกันมา
รางวัลขวัญใจช่างภาพสื่อมวลชนจังหวัดมุกดาหารในงานประเพณีสงกรานต์สองฝั่งโขงสามแผ่นดินไทยลาวเวียดนามประจำปี 2556 ที่ตลาดอินโดจีนวันที่ 15 เมษายนในวันนี้ ได้รับรางวัลเงินสด 10,000 บาทพร้อมถ้วยรางวัลและสายสะพายได้แก่ผู้เข้าประกวดหมายเลข ผู้เข้าประกวดหมายเลข 26 ครับ นางสาว
นางสาววิริธิภารัตนสุขสิริค่ะ
น้องการ์ตูนครับ
สวยลูก
อันนี้ท่านรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดมุกดาหารท่านระดาคำหงก็ให้เกียรติ มอบรางวัลกับขวัญใจช่างภาพสื่อมวลชนในปีนี้ครับเป็นถ้วยรางวัลเงินสด 10,000 บาทและก็สายสะพาย หมายเลข 26 ครับวิริธิภารัตนสุขสิริน้องการ์ตูนท็อปคลีนส่งเข้าประกวดจากทางอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาเดินทางมาครับ
ท่านรองยิ้มหน่อยจ้าท่านรองจ้า
50,000 บาทสายสะพายมงกุฎและก็ถ้วยรางวัลจะเป็นสำคัญท่านใด ค่อยมาว่ากันอีกสักครู่หนึ่งเชิญเจ้าหน้าที่ได้นำซองคำถามขึ้นเวทีด้วยครับ
ตอนนี้ซองคำถามก็อยู่ในมือของดิฉันแล้วค่ะ
นะครับก็ขอให้กำลังใจสำหรับสาวงามทุกท่านนะครับขอให้ได้รับรางวัลชนะเลิศทุกท่านกันแล้วกันซองคำถามอยู่ทางพิธีกรหญิงครับได้ให้ท่านเลือกคำถามแต่ละซองหยิบเลยครับได้คำถามกรรมการท่านถามว่า ปัจจุบันเป็นที่ทราบกันดีว่า ปัญหายาเสพติดได้แพร่ระบาดในสังคมไทยเป็นอย่างมาก ไม่เว้นแม้กระทั่งในสถานศึกษา ในฐานะที่คุณเป็นผู้เข้าประกวดและเป็นนักศึกษา จะมีวิธีหรือแนวทางที่จะแก้ไข และป้องกันกับปัญหายาเสพติดของสังคมไทยอย่างไร
ค่ะก็เป็นที่ทราบกันดีนะคะว่าปัญหายาเสพติดเนี่ยได้ระบาดมาในหมู่เยาวชนนะคะ ซึ่งน้องกิฟนะคะก็ตระหนักอยู่เสมอค่ะ ถ้าหากจะถามว่าในฐานะผู้เข้าประกวดแล้ว น้องกิฟนะคะจะช่วยแก้ปัญหานี้อย่างไรนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ปัญหายาเสพติดนี้จะลดและจะไม่เกิดขึ้นได้ ก็ต่อเมื่อครอบครัวค่ะ ถ้าสถาบันครอบครัวของเราเข้มแข็งนะคะ มีการดูแลซึ่งกันและกันนะคะ พ่อแม่เอาใจใส่ให้เวลาแล้วก็ให้ความรัก และถ้าหากว่าถามว่าน้องกิฟนะคะ จะแก้ไขปัญหานี้อย่างไรนะคะ ในฐานะนักศึกษา น้องกิฟนะคะ ก็ได้เรียนสาขาวิชาภาษาไทยนะคะ แล้วก็ได้เรียนสาขาวิทยุโทรทัศน์ การศึกษาของน้องกิฟนะคะ ก็น้องกิฟก็คิดว่าจะนำใช้สื่อช่องทางเหล่านี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสื่อผ่านโดยการพูดปากต่อปากนะคะ กลับไปเล่าให้เพื่อนพี่น้องฟังนะคะ ถึงปัญหาของยาเสพติดและโทษที่จะเกิดกับยาเสพติดนะคะ และน้องกิฟก็ตระหนักนะคะ แล้วก็ในปัจจุบันนะคะก็สื่อโซเชียลมีเดียนะคะ ก็มีบทบาทสำคัญต่อสังคมของเรามากนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะ Twitter หรือว่า Instagram นะคะ น้องกิฟก็จะใช้สื่อเหล่านี้นะคะ ในการประชาสัมพันธ์และเชิญชวนให้เพื่อนพี่น้องที่อยู่ใน Facebook Instagram หรือว่า สื่อต่างๆในโซเชียลมีเดียนี้นะคะ ตระหนักถึงโทษของยาเสพติดค่ะ
ท่านถามว่า ในปัจจุบันสื่อสังคมออนไลน์ ได้มีบทบาทในการสื่อสารในสังคมมากขึ้น ท่านมีความคิดเห็นอย่างไรกับวัยรุ่นหรือเยาวชนไทยที่ใช้ภาษาไทย ใช้คำศัพท์แสลงที่ผิดเพี้ยนไปเช่นป่องตงจุงเบยและอื่นๆและท่านมีแนวทางในการรณรงค์แก้ไขเยาวชนไทยและวัยรุ่นให้ใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องอย่างไรเห็นครับ
มีทั้งข้อดีและข้อเสียอยู่ที่เราเลือกที่จะใช้มันนะคะ สำหรับตัวแนนคิดว่าการใช้ภาษาในปัจจุบันนี้อาจจะเป็นช่วง มี เป็นเทรนด์ตามภาษาของวัยรุ่นอย่างบองตงจุงเบยแบบว่าอะไรประมาณนี้แนนคิดว่าเราควรจะปลูกฝังทางด้านวัฒนธรรมของเราให้มากที่สุดค่ะเพราะว่าปัจจุบันนี้ ประชาคมอาเซียนกำลังมีอิทธิพลกำลังจะเข้ามาในประเทศของเรานะคะหากเราไม่รักษาวัฒนธรรมไทยของเรานั้นแล้วประเทศต่างๆก็จะมองว่า ประเทศของเรานั้นไม่มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองค่ะ และเนื่องในโอกาสวันสงกรานต์นี้หรือวันปีใหม่ของไทยนะคะนอกจากจะเป็นวันสงกรานต์แล้วยังเป็นวันที่สำคัญวันหนึ่งคือวันครอบครัวค่ะเป็นโอกาสดีๆที่ทุกคนจะได้แสดงความรักความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณนะคะและเป็นโอกาสที่ไม่มีใครสามารถซื้อได้ค่ะแนนจึงอยากให้ทุกคนนะคะรักษาโอกาสดีๆแบบนี้เอาไว้นะคะ
ยังไม่ทราบว่าจะเป็นสาวงามท่านใดที่จะได้รับรางวัลชนะเลิศรอง1รอง2รอง3และรองชนะเลิศอันดับ4นะครับ ผู้เข้าประกวดด้วยหมายเลข
ขอแสดงความยินดีกับผู้เข้าประกวดหมายเลข 20 ค่ะ นางสาวฐานิตาจุลพันธ์ค่ะ
รับรางวัลจากท่านผู้อำนวยการ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานนครพนมครับและรางวัลต่อไปครับเป็นรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2ขอได้เชิญท่านนายกเทศมนตรีเมืองมุกดาหารท่านนายกพินิจเจริญสุขให้เกียรติขึ้นบนเวทีเพื่อมอบรางวัล ดังกล่าวนะครับเงินสด 30,000 บาทพร้อมถ้วยรางวัลและสายสะพาย รางวัลเทพีสงกรานต์ในวันดังกล่าวนี้ได้แก่ผู้เข้าประกวดด้วยหมายเลข
หมายเลข 26 ค่ะ นางสาววิริธิภารัตนสุขสิริค่ะ
เอาละครับเหลืออีก2สาวงาม ระหว่างหมายเลข12กับหมายเลข28ก็คือเกียรติและก็ประวัติ ที่ท่านได้มาสร้างชื่อเสียงตรงนี้และก็เป็นประสบการณ์ด้วยนะครับ สองฝั่งโขง3แผ่นดินที่จะคว้าเงินรางวัล 50,000 บาทพร้อมมงกุฎสายสะพายและถ้วยรางวัล ตำแหน่งนี้จะประกาศต่อไปนี้ก็คือรางวัลชนะเลิศ เทพีสงกรานต์สองฝั่งโขงสามแผ่นดินประจำปีพุทธศักราช 2556 เงินสด 50,000 บาทพร้อมมงกุฎสายสะพายและถ้วยรางวัลได้แก่ผู้เข้าประกวดหมายเลข
ขอแสดงความยินดีกับผู้เข้าประกวดหมายเลข 28 ค่ะ นางสาววิลาสินีทีปั่นค่ะ
ลูกแม่ แม่มักอยู่หมายเลข28นะลูก
ซึ่งในค่ำคืนนี้นะคะ เธอได้คว้าตำแหน่งนางงามสงกรานต์สองฝั่งโขงสามแผ่นดิน ประจำปีพุทธศักราช 2556 ไปครอบครองค่ะ
ก็แสดงว่า หมายเลข 12 ครับ นางสาว ทิพัฒพรอินใจดีได้รับรางวัลตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับหนึ่งเงินสด 40,000 บาทพร้อมถ้วยรางวัลและสายสะพายเลยเชิญท่านนายกเทศมนตรีเมืองมุกดาหาร ท่านนายกพิริศเจริญสุขพร้อมด้วยท่านรองนายกเทศมนตรีเมืองมุกดาหารท่านรองสุเทพเทียสกุลและท่านส่วนจังหวัดมุกดาหารเป็นกรรมการตัดสินการประกวดให้เกียรติขึ้นบนเวทีเพื่อถ่ายภาพเป็นเกียรติกับผู้ที่ได้รับ 12
นางสาวพิทักษ์พรอินใจดีค่ะ
มาจากจังหวัดสุพรรณบุรีครับ ท่านผู้อำนวยการ ปุญญนุชวรรณยิ่งนะครับรวมทั้งบริษัทบุญรอดเทรดดิ้งจำกัด